<coughs> สวัสดีครับเจอกันในตอนหัวหอนะครับผม วันนี้ผมจะมาแคสตัว S เพิ่งจะได้เมื่อเช้าเองครับ S ก็ไม่มีอาวุธใส่ให้มันนะครับ ก็ตอนนี้ตีบวกห้าแล้วนะครับ S ตีบวกห้าจะลงไปแทนเลน่านะ จะเอาตัวนี้ลงไปแทนเลน่านะครับ รู้สึกมันเก่งหลายจังนะครับ ซึ่งมันสี่จักรพรรดิสาย balance เนี่ยคงจะรู้ใช่ไหมครับ ลดพลังป้องกัน ห้าสิบ แต่อันนี้มันเป็นสี่ดาว มันพลังป้องกัน สามสิบห้านะฮะ พลังป้องลดพลังป้องกัน สามสิบห้า นี่ก็ทำลายกายภาพนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในหนึ่งตัว ก็วันนี้ผมก็จะมา cast ตัวหนึ่งนะฮะ โหโคตรดีใจ อ่า มาเล่นเก็บเวลกันเลยครับ อ่า แล้วก็จะเอาเลส เราเราจะเอาเอสลงอยู่แล้วนะฮะ ไป เราจะมาทดสอบท่าท่าล่างนะครับโจมตีกายภาพตัวหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งครับ แป๊บแป๊บ เสียงรบกวนนะ ครับ มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็เอ้ย เสียงมันไม่มี ไม่ตื่นเต้น ลดเสียงนะครับ ก็จะโดนพลังป้องกันเอสไป และจะทำให้ตีไม่เข้าเริ่มก่อน แล้วถ้าข้างบนนี่เป็นท่าธรรมดาของบีเทพมรณะเลย เป็นบงซากุระ เออ เออ นะครับ ก็ ก็ได้เซอินมาใหม่ด้วย โหดชิปนะครับ โหดชิป อือหือสองพันสามพันสองพัน ก็ ก็เล่นเก็บเวลตัวนี้นะฮะ ก็จะทำให้มันเป็นหกดาวให้ได้นะ พยายาม ก่อนอื่นเลยต้องหาธาตุมืดมาของเกาะว้าฟ้านะฮะ มันเป็น มันเป็นที่ เป็นที่โหดร้ายสำหรับเรานะฮะ เราก็ต้องเก็บเอสเอาไว้ก่อนนะครับ แล้วเราจะไปลงดันฟ้านะครับ ดันฟ้า ดันฟ้า เจอท่าโจมตีกายภาพหน่อย ดาบ ฝันแสงจันทร์ เหมือนมันหายไป แต่ เนี่ยผมบวก เอส ห้า เนี่ยโคตรโหดเลย ตีลดครึ่งหลอด นะ ไปยี่สิบแล้ว เหนียวเชีย พ่อเกาหลีนะเขาแจกเยอะมากเลย อ้ามังกรมา เรายังไม่มีอารมณ์สู้นะฮะ ก็ ขอลาไปก่อนนะครับแค่มา ทดสอบให้ดูว่า สวยงามขนาดไหนอะไร ควรจะเลือกตัวนี้หรือเปล่าเพราะ ผมเช็คชื่อนะครับใครอยากเล่นก็มาเล่นเช็คชื่อวันที่ยี่ สัปดาห์ที่สามวันสุดท้ายนะครับจะได้สี่จักรพรรดิให้เลือก เอส รีโปซุนโงคงแล้วก็หลินนะฮะ และวันที่เจ็ดของวันแรกก็เลือกเซเว่นไนท์สี่ดาวนะครับซึ่งเป็นดีมากและอันสุดท้ายก็คือหกดาว ถ้าถ้าจะได้นะฮะ ถ้าจะได้ขอให้ได้ตัวนี้แล้วกันนะ ไหนอะ ถ้าจะได้ก็ขอให้ได้ตัวนี้นะ นี่
기록할 게 늘었어.
ตัวนี้โคตรดีนะมีพลังส่งให้พลังเรานะ บวกห้าได้ แป๊บหนึ่งฮะได้ เอส บวกห้าจะได้เท่าไหร่ หนึ่ง ห้า โจมตีห้าร้อยพันสองร้อยห้าสิบเก้า โอ้โห ดินด้วยเยอะ อันนี้มันเจ็ดร้อย โอ้โจมตีห้าร้อยเยอะกว่าเอสนิดนึงนะแต่เลือดกากมากก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ